ตอนนี้เรื่องสัญญานะคะ ได้มีการยกเลิกไปแล้ว มันไม่ได้เป็นการฉีกค่ะ เป็นการยกเลิก ทนายก็บอกว่าคือมันผ่านระยะเวลาที่มันเกินเหมาะสมมาแล้ว ซึ่งในสัญญาเขาก็ได้เสนอให้ไปรับเงิน แต่ว่าต้องอยู่ในสัญญาเขาต่อไป เราก็เลย confirm กลับไปว่าเราได้ยกเลิกสัญญาไปแล้วค่ะ เงินรางวัลที่ควรได้มันก็ควรจะได้ มันพูดยากเพราะว่าหนูไม่เคยได้เงิน
หลายคนก็ต้องสงสัยว่าซูมาทำงานในวันเนี้ย
ค่ะ
เราหมดสัญญากับ
จะมีปัญหาอะไรไหม
ทีมเก่าหรือยัง
ค่ะ ส่วนตอนนี้เรื่องสัญญานะคะ ได้มีการยกเลิกไปแล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ มันไม่ได้เป็นการฉีกค่ะ เป็นการยกเลิก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ทำงานอย่างถูกต้องมาทั้งหมด 8 เดือน โดย 3 เดือนหลังเนี่ยเราได้มีการทักท้วงบัญชีไปตลอดว่าจะมีการจ่ายเงินไหม พอไม่มีการจ่ายเงินเราก็ได้ปรึกษากับทางทนาย ทนายก็บอกว่าคือมันผ่านระยะเวลาที่มันเกินเหมาะสมมาแล้ว เราก็เลยได้ส่งจดหมายไป แต่พอส่งจดหมายไปปุ๊บ ก็มีการส่งจดหมายจากทาง TPN กลับมา แต่ก่อนหน้านั้นก็มีการไลฟ์ออกไปแล้ว ซึ่งเราก็รู้สึกว่า มันก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย แล้วก็เราก็อยากปกป้องสิทธิของตัวเอง ซึ่งในสัญญาเขาก็ได้เสนอให้ไปรับเงิน แต่ว่าต้องอยู่ในสัญญาเขาต่อไป เราก็เลย confirm กลับไปว่าเราได้ยกเลิกสัญญาไปแล้วค่ะ
แสดงว่ายกเลิกก็ไม่ได้เงินรางวัล
ยกเลิกอันนี้มัน มีข้อตกลงไงบ้างคะ
ตอนนี้เป็นการพูดคุยของทางทนายอยู่ค่ะ ซึ่ง detail แบบเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่พูดเยอะมาก แต่ว่าทางเราอ่ะก็คือ ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นก่อนการประกวด ระหว่างการประกวดและหลังการประกวดเนี่ยเราเต็มที่ใน part ของเรามาตลอด หนูได้ทำงานให้ TPN มาทั้งหมด 18 วันตั้งแต่ final เสร็จ แล้วเราก็ทำทุกอย่างมาถูกต้อง โดยค่าแต่งหน้า ค่าชุด คือทีมกับเราเนี่ย support ตัวเองมาตลอด
อะไรที่เราคิดว่าเราต้องยกเลิกสัญญา
ก็เรื่องการจ่ายเงินนี่แหละค่ะ คือหนูทำงานในวงการมา10 กว่าปี หนูเคยเป็นนักแสดงหลากหลายค่าย หนูก็รู้สึกว่าคือเรื่องเงินมันไม่เคยเป็นเรื่องปัญหาสำหรับหนูเลย แต่หนูรู้สึกว่ามันครั้งเนี้ยมันผ่านระยะเวลา มันนานเกินจริงๆ
จากที่ซูริออกมาโพสต์ว่าได้แค่เงินจากสปอนเซอร์แต่ว่าไม่ได้รับจากทางกอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
ค่ะ คือตอนประกวดค่ะตอนประกวดมันก็จะมี part เงินรางวัลที่เราได้ รางวัลพิเศษ ซึ่งรางวัลพิเศษสปอนเซอร์ได้จ่ายหลังประกวดจบทันที กับมีเงินรางวัลค่าตำแหน่ง ซึ่งยังไม่เคยได้แม้แต่งวดเดียวเลยค่ะ
แล้วตอนนี้
ยังไม่ได้ค่ะใช่
ก่อนหน้านี้เราเคยก่อนที่
หลังจากเป็นประเด็นข่าวมาเขาได้ติดต่อมาพูดคุยอะไรกับเราบ้าง
ติดต่อเสนอให้เข้าไปรับเงินแต่ว่าต้องติดอยู่ในสัญญาต่อไป
ต่อไปอีก เขาได้บอกไหมว่าอีกกี่เดือนกี่ปี
ก็น่าจะต้องเป็นตามจบสัญญา3 ปีที่มีอยู่ในระบุสัญญาแต่อย่างที่บอกคือก่อนหน้านั้นพอมันมีการไลฟ์แล้วมันมีการพูดพาดพิงในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงแล้วก็เรารู้สึกว่าการ discredit มันค่อนข้างเยอะเราเลยรู้สึกว่าเราขอแบบมันมีหลายอย่างในสัญญาอีกอะค่ะที่เรารู้สึกว่าเราขอปกป้องสิทธิของตัวเองแล้วก็ขอไม่ เข้ากลับเข้าไปอยู่ในสัญญาค่ะ
ก็คือนะตอน
กระบวนการยกเลิกสัญญามันอยู่ในขั้นตอนไหนคะตอนนี้
ตอนนี้มันอยู่ในขั้นไปกลับไปกลับอยู่ค่ะใช่
ที่ต้องใช้ทนายคือมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้เป็นทนายเจรจากันมากกว่า
ไกล่เกลี่ยกัน
ไกล่เกลี่ย
ค่ะไกล่เกลี่ยกันใช่ค่ะ
จริงๆ feedback มันเป็นยังไงบ้างคาดว่ามันน่าจะจบลงได้
แนวโน้มจะเป็นประมาณไหน
คือหนูคิดว่าคุยได้แล้วหนูก็คิดว่าจบได้ด้วยดี แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องนะคะ
จริงๆซูอยากจะชี้แจงสำหรับคนที่มองเรามาแล้วว่าเหมือนแบบบางทีเราอาจจะ
เดี๋ยวมาดู
ทำเหมือนแบบในสิ่งที่เขาได้มีการออกมาไลฟ์เรื่องการทำงานของเราใดๆอะไรเงี้ยอยากจะชี้แจงให้คนภายนอกเขา
มีข้อไหนอยากจะโต้บ้าง
เข้าใจในตัวเรา
ซูคิดว่าณวันนั้นซูโต้ไปหลายอย่างแล้วเนาะแล้วก็หลายๆ part เนี่ยมันอาจจะอธิบายณวันนี้ไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีเกี่ยวกับข้อกฎหมายหรือว่าบุคคลที่3ที่เราไม่อยากพาดพิงแต่ว่าซูรู้สึกว่า อย่างที่บอกอะค่ะทำงานประกวด มันต้องได้เงินถ้าเราทำอะไรผิดขึ้นมามันก็ต้องมีการชี้แจงออกมาตั้งนานแล้วซึ่งไม่มีเพราะว่าเราก็ได้ทำงานส่วนเรื่องแบบว่าอย่างเช่นการรับงานเองอะค่ะมันมีมูลแล้วมีเหตุมาค่อนข้างหลากหลายอย่างทีมเป็นพยานให้ได้แล้วก็อย่างที่บอกไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่3เพราะฉะนั้นขอเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วก็อย่างที่บอกหนูคิดว่ามันสามารถจบได้อย่างสวยงามและก็แยกทางกันได้ด้วยดีค่ะ
ตอนนี้ยังติดอะไรที่มันยังไม่จบที่เรายังไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้
คือหนูจบแล้ว หนูว่าจบแล้วค่ะแต่ว่า ก็อย่างที่บอกคือด้วยความที่มันไม่ได้สามารถเข้าไปคุยกันเองได้ตอนนี้ทุกอย่างมันค่อนข้างผ่านทนายเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรออย่างเดียวว่า จะจบหรือเปล่าค่ะ
แต่สำหรับซูจบแล้วซูสามารถมากลับมาประกวด ในยุคนี้ได้ไหม
อุ้ย ถ้าเรื่องการประกวดตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่า happy กับทีมมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจเนาะที่ได้มาเป็นส่วนร่วมกับการประกวดของ Miss Universe ภูเก็ต 2025 ในวันนี้คือเราเป็นลูกสาวทีมภูเก็ตยังไงเราก็เป็นลูกสาวทีมภูเก็ตจะยุคเก่ายุคใหม่จะเปลี่ยนไปอีกกี่ยุคเราก็ยังเป็นลูกสาวทีมภูเก็ตทุกยุคค่ะ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นเราคิดว่ามันเป็นธรรมกับตัวเราเอง
เป็นอะไรนะคะ
เป็นธรรมกับยุติธรรมกับตัวเราไหม
เป็น ธรรม ยุติธรรมกับตัวเราไหม
โหพูดยากจัง
เอาเท่าที่พูดได้
คือ เงินรางวัลที่ควรได้มันก็ควรจะได้มาแล้ว ใช่ค่ะ ถ้าถามว่าเป็นธรรมไหมในมุมมองหนู มันพูดยากเพราะว่าหนูไม่เคยได้เงิน หนูคิดว่าทุกคนน่าจะคิด ได้
อย่างซูริร่วมงานกับ ลูกค้า corporate ดัง ๆ มาเยอะ
ค่ะ
แล้วเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมคะเรื่องการจ่ายเงินไม่ตรง
ไม่เคยเลยค่ะ
จริงๆเรายืนยันไหมว่าตัวเราแบบทำงานง่าย ไม่ได้มีปัญหาแบบอะไรอย่างนี้เลย
ไม่ได้มีปัญหา
ถ้าปัญหาเรื่องการทำงานอ่ะ หนูไปออกงานให้เขาทุกเดือน ทุกเดือนเลยค่ะ โดยที่ออกค่าใช้จ่ายเองมีการออกงานให้ทุกเดือนตลอดไม่เคย โอเค อาจจะมีบางคิวที่เขาถามมาแล้วเราไม่ว่าง แต่เราก็ทำภายใต้สัญญาที่เขาระบุมาว่าใน1เดือนเนี่ยต้องออกงานให้เขากี่ครั้งอันนั้นเราทำถูกต้องมาตลอด
ก่อนที่เราจะโพสต์ออกไปอะค่ะ ได้มีการคุยกับผู้ใหญ่โดยตรงไหมคะว่าเรารู้สึกว่ามันผิดปกติ
ค่ะ หนูพูดตรงๆเลยตอนที่หนูได้โพสต์ออกไปอะหนูไม่ได้ปรึกษาใครเลย แต่หนูแค่รู้สึกว่าโอเค คืออย่างแรกเลยเราให้เกียรติทุกคน เราก็ต้องการได้แบบเราก็ต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันออกไปแล้วมันมีการพาดพิง แล้วหนูรู้สึกว่ามันทำให้คนอื่นเข้าใจผิด หรือว่ามันไม่ใช่ความจริงอะหนู ขอออกมาพูดความจริง ซึ่งหนูรู้สึกว่าในที่หนูได้โพสต์ออกไปอ่ะมันไม่มีการแบบว่าไม่ให้เกียรติใครหรือว่าพูดในสิ่งอะไรออกไปที่มันไม่ใช่ความจริงเลย
ถ้ามันผ่านไป
อ่ะกับภาพที่ปล่อยออกมาล่าสุด
เหมือนถ่ายความ
เอ
เหมือนถ่าย
อคนเชียร์
เออคนเชียร์
จริงๆ passion เรามันหมดยังครับเส้นทางการเป็นนางงาม
กับการ
อุ้ย
เออ
<laughs> คือ การประกวดนางงามมันมีอะไรหลากหลายอย่างมากเลยค่ะคือในวันที่ซูมาประกวดในปีที่ผ่านมาซูรู้สึกว่าซูพร้อมณตอนนี้คือซูกำลัง enjoy กับการเหมือนแบบเชียร์น้องๆ แล้วก็กันแบบมี มิตรภาพที่ดีกับทีม คือในอนาคตมันไม่สามารถพูดได้ว่าณวันนี้ยังพูดไม่ได้ว่ามีไฟไม่มีไฟแต่ว่าคือยังไงก็จะเห็นหน้าเห็นตาในแวดวงนางงามต่อไปกับทีมภูเก็ตหรือว่าในการประกวดครั้งอื่นๆ เพราะว่าก็อยากเป็นกำลังใจให้สาวงามท่านอื่นๆด้วยค่ะ
อยากสู้อย่างในยุคบอลนวัตหลายๆคนกลัวเรื่องของการ จริงๆถ้าแบบเราต้องมาเป็นนางงามในยุคนี้เราคิดว่าเราทำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้
เออ
เอ อเพราะว่า วัฒนวัฒน์ก็พูดถึงเราหลายครั้งแล้ว ว่า เรารู้สึกยังไงบ้างเชียร์อยาก
เชียร์อยากให้มา
ก็ ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเนาะที่เอ็นดูแล้วก็หนูรู้สึกว่าคืออย่างที่บอกเนาะในยุคทุกยุคเราต้องปรับตัวในยุคนี้เนี่ยการขายของมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าถ้าอยากมาประกวดอ่ะไม่ต้องกลัวเพราะว่าสุดท้ายประกวดไปก็ได้เงินด้วย
เออ
ได้คอมมิชชั่นด้วยเพราะฉะนั้นดีค่ะ
เออ เออ แสดงว่ามุมมองของตัวก็ไม่ได้ติดเลยที่เป็นนางงามจะต้องมานั่งขาย
ไม่ติดค่ะทุกยุคทุกสมัยเราต้องปรับ
เออต้องปรับตัว
บอสณวัฒน์มีการพูดแซวหรือว่าพูดหยอกเราหลังเวทีหลังไมค์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ยังไม่มี
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ